สวัสดีค่ะสำหรับ EP นี้นะคะตันก็หยิบเป็นกระเป๋าสตางค์ของ Dior นะคะ มารีวิวให้ดูกัน เป็นรุ่นนี้นะคะ สีชมพูน่ารักมากๆเลยนะคะ ตัดกับหนังสีขาวนะคะ ละมุนมากนะคะ แล้วก็ใบนี้นะคะ หลักพันเท่านั้นเอง ข้างหน้าก็จะมีเป็นหมายเลข2ด้วยนะคะ เปิดมาด้านในก็ยังคงเจอกับสีชมพูนะคะ ใส่การ์ดได้เยอะมากๆเลยนะคะ นี่ 1 2 3 4 5 6 7 นะคะ 7 ใบ แล้วก็บริเวณนี้นะคะ เขาก็จะมีช่องยาวด้วยนะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็มีช่องยาว 2 ช่องนะคะ แล้วก็มีตรงนี้อีก นี่ใส่ได้เยอะมากๆนะคะ เดี๋ยวลองใส่แบงค์พันให้ดู สำหรับช่องตรงนี้นะคะ ก็ใส่สบายๆเลยแบงค์พันนะคะ หรือถ้าใครอยากจะแบบใส่ช่องอีกช่องนึงนะคะ ที่มันจะแคบๆหน่อยนะคะ คือเขาจะไม่อ้าแบบเยอะขนาดนี้นะ ก็ใส่ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ หรือลองมาใส่ด้านนี้ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าใครจะใส่เหรียญนะคะ ก็มีช่องซิปมาให้ด้วยนะคะ นี่ ก็ถือว่าเป็นใบที่สะดวกแล้วก็ครบจบในใบเดียวเลยนะคะ เพราะว่าสามารถใส่การ์ดได้เยอะด้วยนะคะ แล้วก็สามารถใส่แบงค์ยาวได้นะคะ แล้วที่สำคัญก็มีช่องใส่เหรียญด้วยนะคะ ลายก็น่ารักนะคะ เป็น signature ของ Dior เลย แล้วก็เป็นสีชมพูนะคะ ตัดกับหนังสีขาวนะคะ น่ารักมากๆแถมราคาหลักพันเท่านั้นเองค่ะ ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าหากคุณคิดว่าคลิปรีวิวดีๆแบบนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยค่ะ ห้ามลืมเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆใหม่ๆแบบนี้ค่ะ ท่านใดที่ชมรีวิวแล้วถูกใจอยากจะได้น้องกระเป๋านะคะ ก็แอดไลน์ @whitebrandname ตรงนี้เลยนะคะ เข้าไปสอบถามกันได้ทางนี้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าท่านใดอยากติดตามสินค้าใหม่ๆนะคะ เราจะอัปเดตใน Line Open Chat ในนี้นะคะ แล้วก็ฝากกด Follow ให้กับ Instagram ของร้าน WHITE BRANDNAME ด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการจะซื้อหรือว่าจะขายร้านของเราก็มีบริการนะคะ หน้าร้านของเราอยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ ชั้น G ตรงข้ามกับท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ใกล้กับบันไดเลื่อนนะคะ